มีแต่หน่ออ้วนๆเลยเพื่อนๆ ไม่ค่อยเดินมาดูขึ้นยาวหมดแล้วเพื่อนๆ เป็นหน่อยาวหมดแล้ว เดี๋ยวสับไปให้คุณยายแกงนะ เพื่อนๆ ไม่ได้มาดูหลายวันแล้ว มัวแต่ถอนหญ้าข้าวอยู่ ขึ้นยาวหมดเลย เดี๋ยวจะสับไปแบ่งเพื่อนๆแกงนะ